สวยๆ
ทำไมไม่ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกินไงคนเกินไงเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ลงคนหนึ่ง
เออไม่ เออเอาลงตัวหนึ่งพี่ โถ
เกินไหมยังเกินอยู่ไหม
เดี๋ยวเราไป
ต้องต้อง
ไปต่อกันนะครับพี่พี่
ไม่ได้พี่ต้องอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมลงให้เดี๋ยวผมลงให้พี่เจี๊ยบ
จ้า
โอเค ขอบคุณครับ
อะไรเกิน
โอเค
จำนวนคนเกินเป็นจอใหญ่เนี่ยไอ้คนดูที่เป็นคนดูห้อยจอไอ้คนดูข้างล่างเนี่ยมันปัดมันปัดไอ้นี่ออกไม่ได้ใช่ไหม ปัดคอมเมนต์ไม่ได้ใช่ไหม
ผมว่าไม่มันมันปัดได้แต่ตอนดูพี่แต่จริงก็ต้องขึ้นคนดูก็
ไม่คนล่างอ่ะตัวที่อัดหน้าจอของพี่เนี่ยมันปัดคนดูไม่ได้ปัดยังไงอ่ะ ปัดยังไงวะ ปึ๊บปึ๊บปัดไม่ไป ปิดข้างบน ปัดข้างบน ปัดตรง
แต่ผมมาปิดคอมเมนต์ได้
อ๋อไปปัดตรงดำๆโอเค
อ๋อโอเคโอเคได้แล้วใช่ไหมพี่โอเค
ได้แล้วได้แล้วอย่างพูด
อ่าอ่าอ่า โอเค
ยินดีต้อนรับ เอ เอ็ม นะครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สี่เนาะเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาการนำข้าวสารนะครับ ไข่ไก่แล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยำยำรสหมูสับนะครับ ทุกอย่าง อย่างละหนึ่งชุดสิบห้าบ้านก็คือ ข้าวสารสิบกิโล ไข่ไก่ หนึ่งแผง และก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับ หนึ่งกล่องนะครับสนับสนุนโดย เอฟ ซี เด จี นะครับ เอฟ ซี น้องกามินผู้มีน้ำใจนะครับรายนามก็อ่านไปแล้วไม่อ่านซ้ำนะครับพี่เกียรติ แล้วก็พี่มีนานะครับจากประเทศอังกฤษ เอฟ ซี เพียงหนึ่งเดียวผู้ได้สูดดมใกล้ชิดกลิ่นของ J Power มาแล้วนะ เป็นเพียงผู้เดียววาสนาสูงนะ สนับสนุนไข่ไก่มาสิบแผงนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นี่ก็คือ ทีมงานนะครับ ของบ้านพิริยะนะครับ ได้ใส่เสื้อ เด จี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับสนับสนุนโดยพี่ทิพย์นะครับ มีสองเวอร์ชันแล้วนะครับตอนนี้มีสีฟ้ากับสีแดงนะครับ อ่าและในอีกช่วงเวลาอีกไม่นานนะครับจะมี UND นะครับ อะไรนะ
อ๋อคุณยายอยู่คนเดียวว่ากันนะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะ ทีมงานใช่ไหมครับได้รับการฝึกฝนมานะครับ แบกนางฟ้าฮะให้เราเห็นนะครับนี่ครับมังกรนะครับใช่ไหมใช่มังกรไหม
ใช่ครับมังกรครับผม
มังกรสุดหล่อนะครับหล่อเหมือนพ่อนะครับอ่า แบกน้องเดินไปแล้วครับ
สภาพบ้านนะครับเป็นบ้านเก่า
จ้า เรียกก็ติเอิญนะเพาะบางหรือบาท เออ เราอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว
น้องท็อปนะครับน้องท็อป น้องท็อปป สี่นะครับ
อันนี้
มังกรถ่ายรูปลูก
เก่งมากน้องท็อป
โอ
หนึ่งส้องสาม
โอเค
นี่ได้นี่มามา
ได้ยายสวัสดีนะครับพวกผมมาจากครอบครัว เด จี เอฟ ซี ของน้องกามินนะครับสายทานน้ำใจสู่บ้านผู้เปราะบางก็ขอให้ยายนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนครับสาธุสาธุครับ
ไข่ให้เราไป
ลำลำรวยๆคือกันเด้อ
ให้เรารับไข่ รับไข่ได้ย่ายเด้อ
เอาคนอวยพรให้
สาธ
เอาให้พ่อนานนั่นตัว
ุ
ครับครับ
ลำลำด้วย
ครับ สาธุ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ตัวนี้ ลูกชายอยู่น้ำตายแล้วสิเหลือผู้เดียวสิ กินได้เป็นเดือนเอา
ครับ
ผม
ทีมงานเราลืมปิดฟิลเตอร์นะครับยายก็เลย
ใช่ครับลืมปิดฟิลเตอร์
ยายก็เลยหน้าสวยไปนิดนึงจริงๆแล้วยาย
ใช่ครับปิดฟิลเตอร์โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ
ยายไม่ได้แต่งหน้านะครับยายไม่ได้ทาปากอะไรนะครับ
คุณยายซึ้งใจนะครับยายดีใจ
แล้วยายจะถือข้าวเข้าบ้านได้เหรอ
ขอบคุณนะยายครับ มีหยังบอกพยาบาลนะครับ เด้อเดี๋ยวสิมาเบิ่งแย่งตลอดครับ
ว่าเป็นหยังดอก ดีแล้วนะ
อืมครับ สู้ๆครับยาย
สู้สู้
ครับ
เออว่าหายหรอก
ครับ ครับ อยู่ดีไม่แห้งครับยาย
กันนั่นละ
ครับ
มันคนเนี่ยเบิ่งแน่
ครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่เด้อครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ ยายอย่าลืมโหลด TikTok
โอ้โอ้โห ดูดิ
ติดตามกามิน
แล้วซูมกล้องยายนั่งคนเดียวเนี่ยนะเศร้าเลยอยู่คนเดียว
โอ้โห
ดูดิ
สุดยอดนะครับ ฉากนี้นะครับต้องระดับนี่ครับผู้กำกับนะครับ ผู้กำกับของเรานะครับ
Production
production ระดับนี่ฮะ อ่าของเราถึงจะไม่มีคูน้ำนะครับ แต่เราก็มีคันนานะครับ อ่า ให้เราได้ศึกษานะครับ
สาธุ สาธุ
ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อ
ไปกันต่อนะครับ
แต่ละบ้านนะครับ ก็จะอยู่ห่างกันเนาะก็อาศัยนะครับ โบกรถโบกรถว่าอะไรล่ะฮะ